รีวิวตัวนี้ครับเป็นตัว ตู้นะครับ15 นิ้ว 2 ทางของ BEHRINGER นะครับตัวนี้เป็นลำโพง แบบ Active ครับ เป็นลำโพงที่มีขยายในตัวครับมาดูด้านหลังครับ อันนี้ได้มาหมู่ว่านครับนี่ มีถุงแถมมาให้นะผม ในมือสองมาครับประมาณ 5,000 กว่าบาท นี่มาดูด้านหลังครับตัวนี้ครับนี่เป็นรุ่นยูโรไล่ B115D ครับ เป็นลำโพงแบบ Active 2 ทางครับขนาด 15 นิ้วครับนี่ 15 นิ้ว ตัวนี้ ตอบสนองความถี่อยู่ 45 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ครับ ขนาด 1,000 วัตต์ครับผม นะน้ำหนัก ประมาณ 17 กิโลครับนี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะ ด้านหลัง ก็จะมีช่อง Input 1 Input 2 ครับก็ใช้งานอยู่ 2 ช่องครับนี่สามารถที่จะเอา อันนี้ครับสาย แบบนี้ครับ XLR ครับมาเสียบหรือว่าเอาตัว Canon มาเสียบก็ได้ครับมันเป็นแจ็คแบบ combo นะครับ การใส่งานก็ ถ้าเข้าใส่สัญญาณมากครับหรือต่อไลน์เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีให้ gain volume นะครับนี่ผมเรียกว่า volume แล้วกันครับมันจะอยู่เข้าใส่ประมาณครึ่งหนึ่งครับเห็นปะ มันจะเป็นขีดแบบนี้ครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเขาใส่งานไม่ครับเราจะต้องเร่งไปหลายกว่าครับนี่จากครึ่งหนึ่งไปนะครับนี่มันจะบอกอยู่ ประมาณนี้ครับ ข้างล่างก็เป็นตัวช่อง output ครับต่อไปยังอีก ลำโพงอีกใบหนึ่งหรือว่าต่อเข้า power amp นะครับเพื่อที่จะขับลำโพงอีกนะครับเอาสัญญาณออกไปนั่นเองนะ ฝั่งนี้จะเป็น EQ ครับ EQ ก็จะมีอยู่EQ เสียง EQ high EQ low ครับ ประมาณบวกลบ 15นะครับ15 dB นะครับ ตัวด้านล่างก็จะเป็นตัว wireless ครับนี่ BEHRINGER Digital Wireless ครับเอาไว้เสียบกับตัว มันจะเป็นตัวแบบนี้ครับคล้ายๆตัว แฟลชไดรฟ์เนาะ แต่นี่มันจะเป็นของเขามาเลยครับเอามาเสียบแบบนี้ครับเอาไว้ใส่งานกับตัวไม้ครับเนี่ยสามารถใส่ไม้ได้2ตัวครับนี่ผมมี ตัวเดียวครับมาลองครับ ก็การเปิดปิดไมค์ก็อยู่ตรงนี้ครับ เปิดปิดตรงนี้ครับสามารถที่จะ ลดเสียงเพิ่มเสียงจากไมค์นะครับเพราะว่าตัวข้างในมันมี สามารถปรับได้เฉพาะไอตัว EQ ครับที่เป็น EQ แล้วก็ตัว Input พวกนี้มันจะใส่สัญญาณภายนอกกับไมค์ที่เป็นไมค์ ด้านนอกครับแต่ถ้าจะใส่ไมค์ไวเลสจะต้อง ลดเสียงเอาในนี่ครับ ใส่ปัญญาครับ เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัว Mix นะครับตัวหน่อยของ 48ครับ BEHRINGER คือกันครับเปิดปิดตรงนี้แล้วเครื่อง เดี๋ยวกูเอาพวก เสียงพวกนี้ลงครับ เปิดจากโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวจะลองไมค์เลยครับ จะลองเปิดไมค์ฟังเสียงไมค์ดู เมื่อกี้ฟังเสียงไปแล้ว ฮัลโหล test 1 2 3 4 5ทดสอบ 1 2 ก็ไม่สามารถที่จะ เพิ่มเสียง ทุ้มเสียงแหลมได้ครับตรงนี้ครับนะถ้าจะลดเสียงไมค์ก็มาลดที่ตัว ไมค์ครับนี่คือเสียงจากไมค์นะครับ ของ BEHRINGER ครับนี่ ทดสอบ test 1 2 3นี่ครับเป็นตัวไมค์ครับที่ผมใส่อยู่ ใส่ปัญญาครับเปิดปิดกับตรงนี้แหละ เรียบร้อย นี่นำมาฝากสมาชิกครับผม